มันจะเป็นอย่างไรถ้าสิ่งที่เราทำกันทุกวันเป็นเรื่องปกติในประเทศไทย แต่ว่าเรานั้นไม่สามารถทำได้ในดูไบฮะ กลับมาพบกันเช่นเคยกับช่อง PjMok Channel ต้องบอกเลยนะครับว่าแต่ละประเทศเนี่ยก็จะมีกฎและข้อบังคับที่แตกต่างกันออกไป เชื่อไหมครับว่าสิ่งที่มันปกติในบ้านเราเนี่ยมันมีบางสิ่งบางอย่างฮะที่เราเนี่ยไม่สามารถทำได้ในดูไบหรือว่า UAE ฮะ 1การดื่มในที่สาธารณะ ต้องบอกเลยนะครับว่าหากเราเป็นคนไทยไปเที่ยวที่ UAE หรือว่าดูไบนั้นหนึ่งสิ่งหนึ่งอย่างที่เราควรต้องตระหนักเอาไว้ก็คือในเรื่องของการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์คุณจะไม่สามารถดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในที่สาธารณะได้ ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นชาวต่างชาติที่มีใบอนุญาตได้รับการดื่มก็ตาม สุดท้ายแล้วคุณก็อาจจะไม่รอดก็ได้ ดังนั้นแล้วสิ่งที่คุณต้องทำก็คือ ต้องไปดื่มในโรงแรม หรือว่าบริเวณที่มีการจัดพื้นที่ให้คุณดื่มเท่านั้น หากคุณละเมิดกฎแล้วก็คุณอาจต้องเจอดีอย่างแน่นอนฮะ 2. เรื่องของยาคุณจะไม่สามารถหาซื้อยาได้ตามปกติเหมือนในประเทศไทยที่เราซื้อที่ไหนก็ได้ เพราะดูไบนะครับมีกฎระเบียบที่เข้มงวดมากสำหรับการซื้อยาและการขายยา โดยเฉพาะยาใดก็ตามที่สร้างความมึนเมาให้กับผู้ที่กินเข้าไป สิ่งเหล่านี้อาจจะเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย ที่สำคัญเขาเชื่อว่าการกินยาเนี่ยบางครั้งมันอาจจะไม่ดีต่อสุขภาพก็ได้ ดังนั้นเลี่ยงได้เลี่ยง หรือหากมีธุระไปที่นั่นจริงๆ พกยาไปให้พร้อมด้วยนะฮะ 3. ห้ามร้องเพลงหรือว่าเต้นรำอยู่ข้างถนน หากคุณเป็นสาย dance ชอบเต้น ชอบสาย entertain นั้นต้องบอกเลยว่าอาจจะขัดใจนิดนึง เพราะดูไบฮะเป็นประเทศที่รักสงบ ผู้คนที่นั่นชอบอยู่ด้วยความเงียบๆ ไม่ชอบความอึกทึกครึกโครม ดังนั้นแล้วก็หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบสายโจ๊ะสายบ้านเด้าเนี่ยก็อาจต้องคิดนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าไปเต้นแบบอิโหนอิเหน่ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเนี่ยอาจโดนคนดูไบหมั่นไส้เอาก็ได้นะ เพราะว่าเขารำคาญ 4. เรื่องของการแต่งกายต้องบอกเลยนะครับว่าทุกประเทศเนี่ยมักจะมีเรื่องราวการแต่งกายที่แตกต่างกันอยู่แล้วหนึ่งสิ่งหนึ่งอย่างที่เราต้องตระหนักเอาไว้บ่อยๆคือเรื่องของการสวมใส่เสื้อผ้าให้เหมาะกับสภาพแวดล้อมและเหมาะกับสถานที่ที่เราไป ที่สำคัญนะฮะที่นี้ค่อนข้างเข้มงวดมากๆ หากคิดว่าการที่เราไปชายหาดและเราสามารถที่จะแต่งตัวสบายๆอาบแดดอะไรแบบนั้นในบางที่ก็อาจจะไม่ได้ หากเราไม่ศึกษาให้ดีซะก่อนนะครับไปใส่เสื้อผ้าแบบนั้นแล้วก็คุณอาจโดนชาวบ้านเนี่ยมองแรงใส่ก็ได้ ดีไม่ดีทัวร์ลงแบบเต็มๆและวันนั้นเราก็อาจจะถึงบางอ้อว่าอ๋อเขาห้ามใส่แต่มันก็ไม่ทันแล้วเพราะว่าโดนสาปโดนซวบโดนด่าเรียบร้อยแล้วฮะเรื่องที่5ฮะแสดงความรักในที่สาธารณะ หากคุณเป็นสายแบบหวานหวานแหววแหววรักและหลงไหลในความโรแมนติกเนี่ยคิดหนักๆเลยนะฮะเพราะว่าคุณจะไม่สามารถที่จะไปโชว์ความรักงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งต่อหน้าสาธารณชนได้ เพราะก็มองว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่มันไม่ดี จะไปจูบไปหอมแก้มไปอะไรเนี่ยก็อาจจะไม่เหมาะสม ถ้าไปแล้วมันเกิดความรู้สึกอยากโรแมนติกมากกว่าเดิมเขาแนะนำว่าให้ไปเช่าโรงแรมซะจะทำอะไรก็ทำนั่นแหละคือที่ของพวกคุณ หากทำในที่โจ่งแจ้ง หรือที่สาธารณะเนี่ยคุณอาจเป็นคนดังชั่วข้ามคืนก็ได้นะดังทีระเบิดระเบ้อเลยทีเดียวฮะไม่ได้เป็นเน็ตไอดอลนะเป็นข่าวฮะโดนด่า เรื่องที่ 6 ครับ การถ่ายคลิปหรือว่าการถ่ายภาพในที่สาธารณะ หากเรามี plan หรือว่ามีโครงการจะไปเที่ยวในดูไบแล้วก็ต้องการถ่าย vlog ถ่ายคลิป สิ่งเหล่านี้อาจไม่ตอบโจทย์นะครับ เพราะว่าเราจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ต้องไปขออนุญาตการถ่ายคลิปกับคนที่อยู่ในคลิปพวกนั้นซะก่อน เนื่องจากว่าเป็นวัฒนธรรม และก็เป็นประเพณีของประเทศเขา รักในความเป็น privacy ความเป็นส่วนตัว ดังนั้นเนี่ยจะไปไล่ขอทุกคนก็คงเป็นสิ่งที่ยาก สิ่งที่ง่ายๆ ก็คือพยายามถ่ายคลิปไม่ให้ติดคนอื่นฮะ หรือจะให้advance กว่านั้นก็คือเดินเข้าไปขอเลยว่าขอถ่ายคลิปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะให้ก็ได้ 7 การพูดจาที่ดูไบนะฮะมีการใช้คำพูดคำจาที่ค่อนข้างสงบ และก็สุภาพกันเป็นอย่างมาก เนื่องจากว่ามีการรักษาวัฒนธรรมนะครับในเรื่องของการพูดเป็นมารยาทที่ดีต่อการใช้ชีวิตประจำวัน ดังนั้นการที่เราไปประเทศเขา เราก็พยายามหลีกเลี่ยงการพูดจาหยาบคาย หรือถ้าคุณพูดออกไปแล้วเขาแปลออกเนี่ย ก็ไม่แน่นะครับว่าเขาอาจจะมองแรงที่เราก็ได้ว่าเฮ้ยนางคนนี้พูดจาไม่ดีเอาซะเลย เป็นคนไม่ดีหรือเปล่าเนี่ยก็อาจจะมองไปถึงกำพืชเลยก็ว่าได้นะคือรุนแรงมาก ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ต้องทำก็คือพยายามหลีกเลี่ยงในการพูดจาหยาบคายในที่สาธารณะไปด่ากันในห้องก็พอนะฮะน่าจะมันกว่า ดังนั้นระวังลิ้นเอาไว้เลยนะฮะ 8 เรื่องของขโมยขโจร แม้ว่าประเทศนี้หรือว่า UAE เนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งประเทศที่มีเรื่องของอาชญากรรมค่อนข้างที่จะต่ำโดยเฉพาะในเมืองดูไบ แต่การพกกระเป๋าแบบชิลๆนั้นก็อาจจะไม่ปลอดภัยเสมอ อย่าลืมว่าทุกที่บนโลกนี้มีทั้งคนดีและคนชั่ว ดังนั้นไปที่นั่นแล้วก็ต้องระมัดระวังการหอบสัมภาระ หรือว่าระวังการหายของทรัพย์สินกันด้วยนะจ๊ะ 9 ประเพณีห้ามรับประทานอาหารในที่สาธารณะ ประเพณีดังกล่าวนะครับมันมีชื่อว่ารอมฎอน เป็นประเพณีที่ห้ามผู้คนรับทานอาหารในที่สาธารณะ ซึ่งก็จะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆ เท่านั้น โดยเฉพาะการรับประทานหมากฝรั่งในที่สาธารณะถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่สุภาพและเป็นสิ่งที่ไม่ดีเป็นอย่างมาก ดังนั้นในช่วงรอมฎอนดังกล่าวนั้น ทุกคนจะต้องหลีกเลี่ยงในการกินของในที่สาธารณะ และอาจยกเว้นสำหรับสตรีมีครรภ์และเด็กฮะ และเรื่องที่ 10 ครับ เรื่องของการใช้มือ ต้องบอกเลยนะครับว่าชาวดูไบถือเป็นอย่างมากกับการใช้มือซ้ายและมือขวาเนี่ยแบบสุดๆไปเลยก็ว่าได้นะฮะเขาบอกว่าจะเข้าบ้านจะจับอะไรก็แล้วแต่เราควรจะต้องใช้มือขวาเท่านั้นในการทำสิ่งเหล่านี้ หากเราเผลอไปใช้มือซ้ายแล้วก็อาจจะเป็นลางร้ายที่นำเรื่องไม่ดีมาสู่ชีวิตเราก็ได้ ดังนั้นเป็นไปได้ต้องระมัดระวังให้ดีๆกับการใช้มือนะฮะย้ำว่ามือซ้ายเป็นมือที่ไม่ดี และมือขวานั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดอย่างมากเลยทีเดียวนะฮะเป็นอย่างไรกันบ้างกับเรื่องราววันนี้ท่านผู้ชมชอบกันบ้างไหมครับเอาเป็นว่าถ้าชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วกันนะจ๊ะอยากดูเรื่องอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยเดี๋ยวบอลจะไปรีบหาข้อมูลและรีบทำคลิปให้เลยนะครับเอาเป็นว่าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ชอบมากๆฝากกด Subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ผม PjMok Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับ